คุณครูบอกว่าทางไปโรงเรียนของเราอะค่ะ มันจะมีต้นไม้สองต้นที่โอบกอดกันอยู่ ซึ่งมันน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
โอเค
ไปเลยครับ
โอเคค่ะ ว้าว ดีจริงดีจริง
วันนี้พาเด็กๆมาศึกษาประวัติศาสตร์หมู่บ้านนะคะ
ไม่ได้
จะไปขอไง
มีลูกแล้วเหรอ ไอ้เฟิร์นปีน
นี่ค่ะ
อุ๊ย มะเฟือง
นี่ไงต้น ไปทางไหนอ่ะ ร้านนี่ต้นอะไรนะ
<laughs>
เรียกดิเรียกดิ
ทับทิม
ทับทิม
<laughs>
ยายมาตามหาตาเหรอครับ
ดูแกล้งเพื่อนนะ ดูแกล้งเพื่อน อันนี้ต้นตะคร้อ
ไปกินกับน้ำจิ้มอร่อยเลย
อันนี้ตะคร้อ
นี่เรามาแต่มีลูกเลย
หมดแล้ว
เหลืออยู่
เหรอ มันอยู่สูงใช่ปะ
เหลือลูกหนึ่ง
<laughs> สูงขนาดนี้ใครจะเก็บได้ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไหน
หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วต้นไหนช่างอัน
อ่ะเดินไปดูซิ
อยู่ในโรงเรียนเลยเหรอคะโรงเรียนทางนี้ใช่ไหม
ถ้าเจอก็เจอ ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอ อันนี้คือสวนป่าหลังโรงเรียนนะคะ โอ้โอระวังหนามนะคะ
ต้นเดียวกัน
นี่ไง
ต้นเดียวกัน
มันสองต้น
ไหน
อ๋อ มันชิดกันแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลยเหรอ
เนี่ยอีกต้นนึงเนี่ยอีกต้นนึง
มันมาม้วนนี้เลยครับครู
นี่มันเกิดทับกันต้นกับต้น
อ๋อเกิดทับกัน
ต้นนี้กับต้น
ต้นโปรกับต้น
ต้นโพ
ใช่
อ๋อ
ปันรัว
โอเค
ก็ไอ้ลูกปันรัวปันรัวไง
นี่ไงที่อบกอดกัน
เฮ้ย เอ็งต่อไปจะมีไอ้
ที่วิ่งมาตามแดด
องุ่นป่านั่นมันคือองุ่นอะไรคะ
ยังไงองุ่นป่าเต็มเลย
ไหน
องุ่นป่า
ใช่มันคันนะ
เพราะมันแซ่บ
เหรอ
เอาไหม
ให้มันแดงก่อน
น้ำเอ็งคิดว่ากิน
โอ้ยองุ่นป่านะคะ กินแล้วคัน
ก็ไม่มีกลิ่น
มีผู้ค้ารับพิมพ์มาค่ะ